กับครูณัฐพงษ์เสียงวิหกครับ
เมื่อนี้เฮียนข่อยเปิดปลายว่าใส่คอยลองทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเมื่อตอนอยู่พวกเพิ่นได้หัวมาและกินหาแมงดาและกบหน่อย เมื่อนี้เฮียนข่อยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมเย็นเฮียนกินตำดังมีตำบักฮวงหมกฮวกและกุ้งนางตอนให้ใจทำงานกำลังนางแม่ข่อยใจเพิ่นอยากสิห้องยัง เพิ่นบอกให้ต่อไปเอาหอมบอกว่าให้ป่าตะตอนเพิ่นไปหอดกันป่าเอิ้นหาป่ามากะหอดป่าน้ำพออยู่ป่า พ่อบอกว่าเอาไปฝากป่าป่าไปนั่งไปไว้นางหัวอากาศเสือกยังหัวแหกลงแกหัวแล้วกาเลยห่างเพิ่นได้กอดถึงเพิ่มเพิ่มฟ้าห้องเพิ่มเพิ่มฝนกาตกน้ำอันวันเลยมาหอดทำโฟโต้คำพอไปหอดโอ้กลัว พ่อบอกว่าเอาไปฝากป่าป่าไปนั่งไปไว้นางหัวอากาศเสือกยังหัวแหกลงแกหัวแล้วกาเลยห่างเพิ่นได้กอดถึงเพิ่มเพิ่มฟ้าห้องเพิ่มเพิ่มฝนกาตกน้ำอันวันเลยมาหอดทำโฟโต้คำพอไปหอดโอ้กลัว
มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
ระยะทางมันก็ไกลห่างสดสิฮอดเฮือน หิวกะเริ่มหิวกะหิวเขา โอ้ย พ่อบอกว่าเอาไปฝากป้าป้าไปนั่งไปไว้ทางหัวอากาศรถเสือกทางหัวแหกลงกันหัวแล้วกาเลยห่างมันได้กอดเสียงเพื่อเพื่อฟ้าห้องเพื่อเพื่อฝนกาตกน้ำหันหัวเลยมาหอดทำประตูคำหอบหอดบกหัว พ่อบอกว่าเอาไปฝากป้าป้าไปนั่งไปไว้ทางหัวอากาศรถเสือกทางหัวแหกลงกันหัวรถกาเลยห่างมันได้กอดเสียงเพื่อเพื่อฟ้าห้องเพื่อเพื่อฝนกาตกน้ำหันหัวเลยมาหอดทำประตูคำหอบหอดบกหัว น้ำหอนน้ำหอมหกหกประโยชน์กันหัวกลางทงหากูให้ป้าเล่าหูหูหูว่าเฮาเอาหมกหัวไปฝากป้าให้ป้าเล่าหูหูหูป้าเอาหมกหัวไปฝากป้า
สวดสวดจักบาทนะครับ ครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องชาวจังหวัดอุดรธานีตื่นเต้นหลายจะลองเพลงผิดลองเพลงถือ นะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องครับ จะเดินทางมาให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรในค่ำคืนนี้ครับ ดีใจหลายครับเฮ็ดวงมาห้าปีหกปีนะครับบ่คิดว่าสิมีโอกาสได้มาเรียนสถานที่แห่งนี้นะครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ตอนนี้เป็นจริงแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณคุณพ่อตีน้อง แล้วก็ขอบคุณคุณอาสมชายด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับพร้อมกับบอสโนพร้อมกับทีมงานได้มาทำการแสดงณสถานที่ตรงนี้ และงานอีกหลาย ๆ งานที่คุณพ่อตีน้อง แล้วก็คุณอาสมชายครับมอบให้อ่าหมอลำเสียงวิหกอีกเป็นสิบงานต่อฤดูกาลบ่ธรรมดา
ป่านนั่น
นะครับกราบขอบพระคุณคุณพ่ออย่างสูงนะครับ และก็ขอบคุณพี่น้องที่ไม่กำลังใจสุผู้ทุกคน ขอเสียงคนถือเลขในเร็ว โอ้ถือหลายอยู่ตัวนี้